สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเปิดตู้กาแฟนะคะ ที่หลังโลตัสพระรามสองนะคะ วันนี้ก็ช่วงโควิดเราก็เว้นระยะห่างหน่อยนะคะ ตอนนี้เรามาเปิดตู้ก็ประมาณจะเกือบสิบกว่าวันนะคะ อันนี้ก็ตู้กาแฟ เช็คดูยอดเต็มมากเลยนะคะ ก็เกือบได้กี่แก้วสองร้อย สองร้อยเก้าสิบเก้าแก้ว เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูตรงนี้นะคะ อันนี้สองร้อยห้าสิบสี่ ชาเขียวยี่สิบสองโกโก้ยี่สิบสาม รวมแล้วก็สองร้อยเก้าสิบเก้าแก้วนะคะ นี่คือเงินค่ะ ที่เราทุน
นี่เป็นบริษัทเป็นของของไอ้เนี่ยเป็นของรถรถซ่อมซ่อมรถมอเตอร์ไซค์
นี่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 สร้างรายได้รายวันที่
แต่ว่าที่ตั้มโทรไปพี่แป๊ะโทรไปตามหัวที่ผมมันบอกมาให้เราไปแจ้งยอดเคลมของเขา
เราทำธุรกิจแฟรนไชส์นะคะตอบโจทย์ได้นะคะ ค่ะ
หัวหัวใบเคลมมันจะมีเบอร์อยู่เห็นไหมโทรไปเบอร์นั้นนะไปแจ้งยอดเคลม
อันนี้เจ๊เจ๊ต้อมก็เป็นผู้ดูแลตู้ตอนนี้เดี๋ยวเรานับกันนะคะ ก็เกือบ
แล้วอยู่ที่ไหนแล้วรถรถฝากไว้ก่อนใช่ไหม
เยอะอะสองสองเก้าเก้าค่ะนะคะ
เออฝากไว้ฝากไว้ที่นั่นก่อนเพราะต้องซ่อมอยู่ที่นั่นอยู่แล้วน่ะ เออนั่งวินกลับมาก่อนแล้วกันนะ
ก็ประมาณสิบสิบกว่าวันที่เราไม่ได้มานะคะ เพราะตู้นี้อยู่แถวสมุทรสาครนะคะ ท่านใดที่สนใจก็เอาตั้งร้านค้าหรือชุมชนต่างๆได้นะคะ นี่หน้าตาตู้เรานะคะ นี่ก็ตั้งมาได้เป็นเกือบปีแล้วนะคะ นะคะ ก็ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อได้นะคะ สวัสดีค่ะ